วันนี้เราไม่ได้มารีวิวทั้งสี่ตัวนี้เหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะมารีวิว กล่องแค่นี้นะกล่องเดียวไม่ใช่มันมีกล่องนึง ปึ๊ก SO-DO kamen rider กาปุป๊อปติ้งดัมมี่ฟอร์มเลยครับ แต่ไม่ได้มาตัวเดียว แล้วเอาโทจิโซตัวนี้ออกก่อน เรียวคิ น้องเรียวคิเออเอาวางไว้วางไว้ แล้วก็ ตัวร้ายของโชมะ ปีเตอร์กาปุได้เลยครับ มา สั่งมาสองตัวเลยเนาะ ก็โดนไป ราคาเหมือนจะโดนไปประมาณพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเออ วิธีแกะนะครับให้เราแกะตรงนี้ แล้วเราจะสอนวิธีแกะของ SO-DO เนาะ เมื่อก่อนมันเป็น candy toy เนาะ SO-DO อะไรเนี่ย ถ้าผมเคยได้ยินมานะ มันจะเป็น candy toy ของกาปุ เอ้ย candy toy ของพวกเซนไตไรเดอร์ ที่มันชอบแถมลูกอมอ่ะมันจะเป็นพวก candy toy ชอบแถมลูกอมอย่างเงี้ย เรามาดูที่กล่องแรกกล่องเบอร์หนึ่งของกาปุป๊อปติ้งกัมมี่ วิธีแกะให้แกะตรงนี้ แล้วดึง เออ อ่ะ เหมือนเดิมเขาให้ลูกอมมาเหมือนเดิมเนี่ยลูกอมเหมือน candy toy อ่ะอันเนี้ยจอยทุกคนอันนี้คือแขนกล่องแรกจะเป็นแขนกับ ตีนของเขานั่นเองกับแล้วก็กอไหล่ของเขา แล้วก็หัวของกาปุ แล้วก็ สติกเกอร์กับกอไหล่แล้วก็เข็มขัดของกาปุ อ่ะ เอาไว้นี่ อันนี้ผมไม่กินนะผมกลัวมันเป็นซองกระชื้นไม่กิน หมดอายุยังก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยมันผลิตปีที่แล้วอ่ะอันเนี้ยใช่ป่ะปีนี้ป่ะจำไม่ได้ นั่นแหละคือฉันจำไม่ได้ แกฉันจำไม่ได้ว่ามันผลิตปีอะไร ช่างมันแล้วกัน อย่าไปสนเลยมาแกะกล่องที่สอง อ่าให้ ลูกอมหรือเปล่ากูก็ไม่แน่ใจ โทษครับ กล่องนี้เราจะได้ ตัว กับสติกเกอร์ แต่ว่ากล่องนี้มาซองเดียว มากล่องที่ห้ากล่องที่ห้าทำไมข้ามมากล่องที่ห้าคือ ซื้อไม่ครบครับผมซื้อไม่ครบ ที่เนี่ยใน line up ของกาบูมันจะมีกาบูลากโซคุโซคุ ฟูวะฟูวะแล้วก็วาเลน แล้วก็กอชาดอะไรสักอย่างแล้วก็ อาบอฟฟา อันนี้เป็นเซตที่อันนี้เป็นเซตที่หนึ่งนะ อันนี้เซตที่สามเซตที่สามจะประกอบไปด้วย อ่ากาบูเชอร์เบรด แล้วก็วาเลนเปเป้ปิเตอร์กาปู แล้วก็วาลัม ไล่ช็อกโกแลตของ วาเลนไอ้ยกาปูเออวาเลนอะไรล่ะ แล้วก็ วาเลนทั้งสองร่าง ไอตัวนี้จะไม่ให้ตัวมานะครับ เราต้องไปซื้อตัวแยกเอา ถ้าเราอยากได้จริงๆ สองร่างเนี้ย มาแกะกัน อ่าให้เหมือนเดิม ให้เหมือนเดิม อ่า อุ้ยครั้งนี้ยาวนะ เออยาวยาวยาว กล่องนี้จะมีดาบให้นะ แต่ตัวพระเอกจะไม่มีดาบให้ครับ ถ้าเราอยากได้ดาบเราก็ต้องซื้อไอ้แบบนะ ถ้าเราอยากได้ดาบของตัวพระเอกเราก็ต้องซื้อร่างฟามาเซโล แต่สินค้ามันหมดอ่ะ ผมนี่จริงก็อยากได้เพิ่มมันเลย กล่องที่หก กล่องสุดท้ายจะเป็นตัวของบิทเทอร์ ก็มีประมาณนี้ก็ถือว่าลำบากอีกแล้ว แค่แปะโชโดเนี่ยก็จะเครียดพอเลย <laughs> งั้นเราไปติดสติกเกอร์และประกอบ กันเลยครับ ก็ติดสติกเกอร์ประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วสำหรับโชโด kamen rider เซตกาบุเซตหนึ่งออปติ้งกัมมี่ฟอร์มนั่นเองครับ และเซตที่สาม kamen rider Better กาบุเซตที่สามนั่นเองครับ และนี่คือพัดมือของเขา อันนี้เป็นมือกำ กาบุจะมีแค่นี้ อ่ะเนี่ย แล้วก็บิทเทอร์จะมีดาบมาให้ มือแบฐานตั้ง ฐานตั้งนิ่งนิ่งง่อยมาก แต่ทุกคนก็ต้องตั้งดีๆอ่ะเออ แล้วเรามาดัดท่าให้เขาแบบ เอ๊ะ หรือเราจะ อ่ะปกติโชโดมันก็จะเป็นจุดขยับด้วยผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะ แล้วเราจะไปรีวิวตัวจุดขยับของโชโดเนาะ เราจะดัดท่าให้เขามาสู้กันเลยนะครับ
眩しくて戻らない瞬間もう誰にも奪わせない。その世界から得るため株から株からエナジーからぶの毎日も同じじゃないからさ。 Hurry up 溶ける気持ち味わってく。出会って別れ幾千の人の流れ、君は感情にピンを立てて誰も笑顔 on top 風のと running running to somewhere には敏感なのに自分ごとには鈍感頭は神経まるでどっか遠くに忘れ物したみたい。
ハリ急いでハリハリ青ように Testing 嘘も甘いも誰かの永遠の一秒。眩しくて戻らない瞬間。
ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิว SO-DO เซตหนึ่งและเซตสอง kamen rider กาปุและปีเตอร์กาปุ และกาปุในร่างปาติ้งกัมมี่ฟอร์ม แล้วก็ kamen rider Better กาปุด้วยเลยครับ ก็จบการไปแล้วกับการรีวิว ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย